เรามาเริ่มกันที่ภาพภาพหนึ่งเลยดีกว่าครับ เป็นภาพของเด็กผู้หญิงอายุ 13 ปีคนหนึ่ง ยืนอยู่บนเวที ต่อหน้าคนดูเยอะมาก แต่ว่าเสียงของเธอเนี่ยแทบจะไม่เหลือแล้ว นี่คือเรื่องราวของ ต้นข้าวสุปรียาครับ ศิลปินลูกทุ่งที่กำลังเจอบททดสอบครั้งใหญ่มากๆในชีวิตเลย
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันนะคะ ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันเนี่ยมาจากหลายที่เลย โดยเฉพาะพวกคลิปวิดีโอ แล้วก็คอมเมนต์จากกลุ่มแฟนคลับที่บันทึกเหตุการณ์สำคัญสำคัญเอาไว้หมดเลย
ใช่ครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องป่วยแล้วยกเลิกงานนะ แต่มันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นมาก ทั้งความรักความห่วงใยแล้วก็มีเหมือนกับว่ามีสนามรบอีกแห่งหนึ่งที่กำลังสู้กันดูเดือดอยู่เบื้องหลังด้วย
ประเด็นที่เราจะคุยกันวันนี้มันน่าสนใจมากค่ะ เพราะมันไปไกลกว่าแค่ข่าวศิลปินไม่สบาย แต่มันคือการสำรวจแรงกดดันมหาศาลที่ศิลปินอายุน้อยต้องแบกรับ แล้วเราจะได้เห็นเลยว่ากลุ่มแฟนคลับ เขาไม่ได้เป็นแค่ผู้สนับสนุนอีกต่อไปแล้ว แต่กำลังลุกขึ้นมาส่งเสียงเพื่อปกป้องศิลปินเลย
ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นพร้อมกับการแข่งขันชิงรางวัลใหญ่ด้วยใช่ไหมครับ ที่สถานการณ์มันบีบคั้นสวนทางกับสุขภาพของน้องอย่างสิ้นเชิงเลย
ใช่ค่ะ เป็นเหมือนเรื่องสองเรื่องที่ขัดแย้งกัน แต่ดันเกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน
เอาล่ะครับ เรามาค่อยๆ แกะดูกันทีละปม เหตุการณ์มันเริ่มในคืนวันที่ 13 ธันวาคม น้องต้นข้าวมีคิวแสดงตามปกติ แต่สภาพร่างกายคือไม่ปกติเลย
จากคลิปไลฟ์สดที่แฟนๆแชร์กันนี่เห็นชัดมากเลยนะคะ
ชัดมากครับ คือน้องป่วยหนัก เสียงแหบจนแทบจะร้องไม่เป็นเพลงแล้ว
แต่ก็ยังฝืนร้องจนจบโชว์
ใช่ครับ แต่สิ่งที่น่าทึ่งคือตรงนี้แหละ คือฝืนจนจบ
มีช็อตที่เพื่อนศิลปินในวงต้องเข้ามาช่วยร้องเสริมด้วยใช่ไหมคะ ภาพนั้นมันทรงพลังมากนะ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องสปิริตที่เราชมกันผิวเผิน แต่มันคือภาพที่แฟนคลับที่ดูอยู่ตรงนั้น หรือว่าดูผ่านไลฟ์เนี่ยจะไม่มีวันลืมเลยค่ะ
ผมเห็นด้วยเลยครับ มันเป็นความรู้สึกที่ผสมปนเปกันได้หมด ทั้งภูมิใจที่ศิลปินสู้ไม่ถอย แต่ ในใจก็เจ็บปวดเป็นห่วงจนอยากจะวิ่งขึ้นไปพาเด็กลงจากเวทีให้ได้
ในคอมเมนต์นี่คือบรรยายความรู้สึกนั้นชัดเจนมากหลายคนบอกว่าดูไปน้ำตาซึมไป
ครับ มันเป็นภาพที่บีบหัวใจจริง ๆ ที่เราได้เห็นเด็กอายุแค่ 13 ปี ทุ่มเททำหน้าที่ของตัวเองเกิน 100%ทั้งที่ร่างกายมันไม่ไหวแล้ว
และแน่นอนว่าผลกระทบมันตามมาทันทีในวันรุ่งขึ้นเลยค่ะ
ใช่ครับ การประกาศยกเลิกงานวันที่ 14 ธันวาคมที่วัดอู่ข้าปทุมธานีก็เลยไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจ
แต่สิ่งที่น่าสนใจคือวิธีการสื่อสารแล้วก็การตอบรับที่ตามมาค่ะ
ในเพจของน้องต้นข้าวมีการโพสต์ข้อความโดยตรงเลยนะครับ ผมขอยกมาบางส่วนนะ หนูขออนุญาตเรียนแจ้งพ่อพ่อแม่แม่แฟนเพลงที่รักของหนูทุกท่านทราบ ว่าคิวงานการแสดงวันที่ 14 ธันวาคมไม่สามารถไปทำการแสดงได้นะคะ เนื่องจากอาการเจ็บคอเสียงไม่มี
และทางคุณพ่อแขกผู้ดูแลก็ให้ข้อมูลเสริมด้วยใช่ไหมคะว่า หมอแนะนำให้พัก
ใช่ครับ ให้พัก 3-4 วัน ซึ่งปฏิกิริยาแรกจากแฟนคลับนี่ โอ้โห เป็นไปในทางเดียวกันหมดเลย เต็มไปด้วยความเห็นใจให้กำลังใจ
ก็จะเป็นคอมเมนต์แนวๆ พักผ่อนเยอะๆนะลูก หายไวๆนะคะ อะไรแบบนี้
หนูเก่งมากๆ เราไม่ต้องฝืน ประมาณนี้เลยครับ
ซึ่งนั่นคือปฏิกิริยาตามธรรมชาติของคนที่รักศิลปินนะคะ แต่เรื่องมันพลิกผันแล้วก็ลึกซึ้งขึ้นหลังจากนั้นไม่นาน เพราะเมื่อคลื่นของความเห็นใจระลอกแรกมันผ่านไป มันก็เกิดคำถามตัวใหญ่ ๆ ขึ้นมาในกลุ่มแฟนคลับว่า แล้วทำไมศิลปินที่เรารักถึงต้องป่วยหนักขนาดนี้
โห ประเด็นนี้แหลมคมมากเลย คือมันไม่ใช่แค่ป่วย แล้วแต่เป็นทำไมถึงป่วย
ใช่ค่ะ ความห่วงใยมันเริ่มเปลี่ยนทิศทาง
เปลี่ยนจากการให้กำลังใจเรื่องสุขภาพ
ไปการตั้งคำถามถึงสาเหตุที่อยู่เบื้องหลังเลยค่ะ
เป้าหมายของความกังวลมันเลยพุ่งไปที่ทีมงานเบื้องหลังทันที
ถูกต้องค่ะ แฟนคลับเริ่มคุยกันแล้วว่า ตารางงานที่ผ่านมามันแน่นไปสำหรับเด็กอายุ 13 หรือเปล่า
การรับงานซ้อนๆกัน การพักผ่อนไม่พอ คือต้นตอของปัญหานี้ใช่ไหม
มันคือการเปลี่ยนจากความสงสารในอาการป่วย ไปสู่ความกังวลต่อระบบการจัดการดูแลศิลปินในระยะยาวเลย
แล้วความกังวลนี้มันก็ไม่ได้ลอยๆอยู่ในอากาศด้วยนะ
ค่ะ มันถูกตกผลึกออกมาเป็นข้อความที่ทรงพลังมาก ๆ ชิ้นหนึ่ง ซึ่งดิฉันว่ามันคือหัวใจของปรากฏการณ์นี้เลย
คอมเมนต์นั้นใช่ไหมครับเพราะผมได้อ่านคอมเมนต์นี้ครั้งแรกคือสะดุดเลยนะ การเอาประสบการณ์เฉียดตายของตัวเอง มาเตือนคนอื่นเพื่อศิลปินคนหนึ่งมันแสดงถึงความรักที่ลึกซึ้งมาก
เจ้าของคอมเมนต์เขาเล่าว่าตัวเองเคยผ่าตัดหัวใจ แล้วก็หัวใจเคยหยุดเต้นมาแล้ว
ใช่ครับ เขาบอกว่าไม่ได้จะมาสั่งสอนใครนะ แต่อยากจะแบ่งปันจากประสบการณ์ตรง
แล้วแต่ละประโยคที่เขาเขียนนี่เหมือนเสียงเตือนที่ดังก้องอยู่ในใจของแฟนคลับทุกคนเลยค่ะ
จริงครับ เขาเขียนไว้ว่า การพักไม่ใช่ความอ่อนแอ การดูแลร่างกายไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว ถ้าวันหนึ่งร่างกายพัง ชื่อเสียงก็ช่วยไม่ได้ เงินก็ช่วยไม่ได้ และคนรักก็เจ็บแทนไม่ได้
โอ้โห
และประโยคที่ผมว่าเด็ดที่สุดคือ สิ่งหนึ่งที่ไม่มีใครดูแลแทนได้ คือร่างกายของตัวเอง
มันไม่ใช่แค่คอมเมนต์ให้กำลังใจแล้วนะคะ แต่มันคือบทเรียนชีวิตที่ส่งตรงไปถึงทั้งตัวศิลปินแล้วก็ทีมงานเลย
ใช่เลยครับ
ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพที่ใหญ่ขึ้น คอมเมนต์นี้มันไปท้าทายความเชื่อที่ฝังรากลึกในวงการบันเทิงไทยเลยนะ
แนวคิดน้ำขึ้นให้รีบถักเลยครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ในเชิงธุรกิจนะ คือเมื่อมีโอกาสเข้ามาก็ต้องรีบคว้าไว้ แต่คอมเมนต์นี้กำลังบอกว่าสำหรับศิลปินเด็กแล้วการใช้ตรรกะแบบนั้นอย่างสุดโต่งอาจจะมีราคาที่ต้องจ่ายสูงเกินไป
นั่นก็คือสุขภาพในระยะยาว
ถูกต้องค่ะ แฟนคลับกำลังส่งสัญญาณว่าพวกเขาไม่ได้ต้องการเห็นศิลปินโหมทำงานหนักจนพัง แต่ต้องการเห็นศิลปินเติบโตอย่างแข็งแรงและยั่งยืน
นี่คือการเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะครับ จากแฟนคลับที่คอยรับความสุข กลายเป็นแฟนคลับที่อยากจะลุกขึ้นมาปกป้องศิลปิน
ปกป้องจากสิ่งที่พวกเขาเชื่อว่าอาจจะเป็นอันตรายต่อน้องในอนาคต
แล้วมันก็ไม่ได้หยุดแค่การแสดงความเป็นห่วงด้วยนะ แต่มีข้อเสนอแนะที่เป็นรูปธรรมออกมาเลย
ใช่ค่ะ มีการเสนอไอเดียอย่างสร้างสรรค์ เช่นการปรับรูปแบบการแสดงบนเวที
อ๋อ ที่ให้มีคนอื่นมาคั่น
แล้วสลับให้นักร้องคนอื่นในวงขึ้นมาคั่นรายการสัก 1-2 เพลง เพื่อให้น้องได้มีช่วงเวลาพักเสียงบ้าง
คือมันแสดงให้เห็นเลยว่าแฟนคลับพยายามจะมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหา
ค่ะ ไม่ได้แค่ชี้ปัญหา แต่พยายามหาทางออกที่เป็นไปได้ด้วย เพราะพวกเขามองว่าร่างกายของศิลปินคือสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุด
ฟังแล้วก็รู้สึกว่านี่คือความสัมพันธ์รูปแบบใหม่จริง ๆ นะครับ แต่ในขณะที่เรื่องสุขภาพและความห่วงใยกำลังเข้มข้นขนาดนี้ ความรักของแฟนคลับมันไม่ได้แสดงออกแค่การส่งกำลังใจอย่างเดียวนะ
ยังมีการกระทำอีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันเลย
ใช่ครับ นั่นคือการต่อสู้ในสนามรบอีกแห่งหนึ่งที่ดุเดือดไม่แพ้กันเลย
สนามรบที่ว่านั่นก็คือการแข่งขันรางวัล ไทยรัฐที่สุดแห่งปี 2025
ไทยรัฐอวอร์ด 2025
ใช่ค่ะ ซึ่งมันสร้างสภาวะที่ย้อนแย้งและน่าขบคิดมากๆ คือในขณะที่ตัวศิลปินนอนป่วยพักรักษาตัว
แต่กองทัพแฟนคลับกลับต้องลุกขึ้นมาสู้ศึกโหวตกันอย่างหนักหน่วงยิ่งกว่าเดิม
แล้วสถานการณ์มันกดดันขนาดไหนคะ
กดดันมากครับ ผมมีข้อมูลคะแนนโหวตล่าสุดนะ เวลา 10 โมงเช้าของวันที่ 14 ธันวาคมนะ อันดับหนึ่งคือคุณฝ้ายพีรยา มี 1,272,871 คะแนน
ค่ะ
อันดับ 2 คือต้นข้าวสุปรียา มี 961,750 คะแนน และอันดับ 3 คือฟรีนเบกกี้ มี 914,758 คะแนน
โห ตัวเลขน่าสนใจมาก คือต้นข้าวตามอันดับหนึ่งอยู่ประมาณ 300,000 กว่าคะแนน
แต่ในขณะเดียวกันก็มีอันดับ 3 ตามมาติดๆ
ห่างกันไม่ถึง 50,000 คะแนนด้วยซ้ำ
นี่มันสถานการณ์ที่เรียกว่าหลังพิงฝาเลยนะชะล่าใจได้แม้แต่วินาทีเดียว
ถูกต้องค่ะ ตำแหน่งของต้นข้าวยังไม่ปลอดภัยเลย และมีความเป็นไปได้ที่จะถูกแซงได้ตลอดเวลา
มันก็เลยเกิดการปลุกระดมกันในกลุ่มแฟนคลับอย่างหนัก
มีการสื่อสารออกมาเลยว่า อย่าชะล่าใจ ตอนนี้เป้าหมายต่อไปคือต้องพาลูกสาวทะลุ 1 ล้านคะแนนให้ได้
เพราะเดิมพันมันสูงมาก
ใช่ค่ะ รางวัลใหญ่ของการแข่งขันนี้ คือการได้ขึ้นป้ายบิลบอร์ดที่ Times Square นิวยอร์ก
โอ้โห Times Square เลยเหรอครับ
Times Square เลยค่ะ
นั่นมันคือความฝันของศิลปินทุกคนเลยนะ ไม่ใช่แค่ในไทยแต่ทั่วโลกเลย
มันเลยกลายเป็นว่าศึกนี้ไม่ใช่แค่เพื่อรางวัล แต่คือการสร้างประวัติศาสตร์ให้กับศิลปินที่พวกเขารัก
และนี่แหละครับ คือจุดที่ทำให้เรื่องนี้ซับซ้อนและน่าวิเคราะห์ที่สุด
มันคือความตึงเครียดระหว่างสองเรื่องที่ดำเนินไปพร้อมกัน ลองนึกภาพตามนะคะ ในแชทกลุ่มหนึ่งแฟนคลับกำลังถกเถียงกันอย่างจริงจังว่าทำยังไงถึงจะลดตารางงานของน้องได้
ควรจะส่งจดหมายเปิดผนึกถึงค่ายไหม เพื่อให้น้องได้พักผ่อน
แต่ในขณะเดียวกันในแชทอีกกลุ่มหนึ่งหรืออาจจะเป็นกลุ่มเดียวกันด้วยซ้ำกำลังปลุกใจกันว่าทุกคนสู้โว้ยโหวตต่อนะ อย่าหยุดเพื่อป้ายที่ Times Square ของลูกเรา
ฟังแล้วเหนื่อยแทนเลยนะครับ ทั้งตัวศิลปินที่ป่วย ทั้งแฟนคลับที่ต้องสู้หลายด้านพร้อมกัน
มันคือสงครามกลางเมืองในใจของกลุ่มแฟนคลับชัดๆ เลยนะคะ
ใช่เลย กองทัพฝั่งหนึ่งสู้เพื่อสุขภาพในปัจจุบันของศิลปิน
แต่อีกกองทัพกลับต้องสู้เพื่ออนาคตและชื่อเสียงของศิลปิน
ที่น่าทึ่งคือ มันเป็นคนกลุ่มเดียวกันที่ต้องแบกรับความรู้สึกขัดแย้งนี้ไว้
ประเด็นนี้สะท้อนธรรมชาติของวงการบันเทิงยุคใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยค่ะ ที่ความสำเร็จของศิลปินมันไม่ได้วัดกันที่ผลงานบนเวทีอย่างเดียวอีกต่อไปแล้ว
แต่มันผูกติดอยู่กับการมีส่วนร่วมของแฟนคลับในการแข่งขันต่างๆ
ใช่ค่ะ อย่างแยกไม่ออกเลย การแสดงความรักมันกลายเป็นการกระทำที่วัดผลได้เป็นตัวเลขคะแนนโหวต
มันจึงเป็นภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกสำหรับแฟนคลับ
คืออยากให้เขาพัก แต่ก็หยุดสู้เพื่อเขาไม่ได้เหมือนกัน เพราะการหยุดสู้อาจหมายถึงการปล่อยให้โอกาสสำคัญในชีวิตของศิลปินหลุดลอยไป
แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรกับเรา โห มันซับซ้อนมากนะ คือเราได้เห็นภาพของศิลปินเด็กคนหนึ่งที่ทุ่มเทกับงานจนร่างกายไปถึงขีดจำกัด
ได้เห็นวิวัฒนาการของกลุ่มแฟนคลับที่เปลี่ยนจากความเห็นใจธรรมดาธรรมดาไปสู่การแสดงความกังวลต่อการบริหารจัดการในระยะยาวอย่างจริงจัง
และเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ดันเกิดขึ้นท่ามกลางการแข่งขันเพื่อชิงความเป็นที่หนึ่งที่ดุเดือดและกดดันสุดๆ
ใช่ค่ะ สถานการณ์นี้มันทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อสำหรับศิลปินที่อายุยังน้อยที่ต้องรู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาลว่า นี่คือช่วงน้ำขึ้นให้รีบตัก ต้องตักตวงทุกโอกาสที่เข้ามา
และในขณะเดียวกันก็มีกลุ่มแฟนคลับที่แบ่งหัวใจออกเป็นสองฝั่ง
ฝั่งหนึ่งต้องการให้ศิลปินได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ แต่อีกฝั่งก็ต้องการให้ศิลปินชนะการแข่งขันครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตไปพร้อม ๆ กัน
คำถามที่เกิดขึ้นคือ เส้นแบ่งบางๆ ระหว่างการสนับสนุนที่สร้างสรรค์ กับแรงกดดันที่ถาโถมจนเกินรับไหวนั้น
มันอยู่ตรงไหนกันแน่คะ และท้ายที่สุดแล้ว ใครคือผู้ที่ต้องรับผิดชอบในการขีดเส้นแบ่งนั้น เมื่อตัวศิลปินเองมีอายุเพียง 13 ปีเท่านั้น